หลังจากที่สามีเสียชีวิตแล้วเนี่ย เราจัดการเรื่องศพยังไง สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ ในวันนี้จะมีสาระดีๆจากต่างแดนมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ปี 2016 เดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณสามีเสียชีวิต นะคะ หลังจากที่สามีเสียชีวิตแล้วเนี่ย เราจัดการเรื่องศพยังไง อยู่ต่างแดนนะคะ อยู่ต่างประเทศ ไม่เหมือนประเทศไทย ที่ว่า พอมีงานศพแล้วก็หรือว่าพอมีเสียชีวิตอย่างเงี้ย ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนในหมู่บ้านนะคะ ก็มาร่วมกันมาช่วยกัน เตรียมงานหรือจัดงานอะไรต่างๆ มีการสวดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปเผาโดยที่พวกเราจัดกันเองทั้งหมด แต่ที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ พูดถึงก่อนที่สามีจะเสียชีวิตนิดหน่อยนะคะ คือ สามีอาการหนักแล้ว อยู่ที่โรงพยาบาล นะคะ พอ หมอที่โรงพยาบาลนั้นดูอาการแล้วว่า คนไข้รายเนี้ยไม่รอดแน่นอน ตายแน่นอนว่างั้นเถอะนะคะ เขาก็จะส่งไปที่ อีกโรงพยาบาลหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นเรียกง่ายๆว่า ไปอยู่รอตายนะคะ พอไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ได้รับการรักษาตามอาการ เช่นปวด ก็ให้ยาแก้ปวด นะคะ นอนไม่หลับก็ให้ยานอนหลับ ก็คือรักษาตามอาการนั่นเองนะคะ ในช่วงที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ดิฉันเป็นญาติเพียงคนเดียวที่ไปเยี่ยมนะคะอ๋อลืมบอกไปว่าโรงพยาบาลที่ประเทศเยอรมนีเนี่ย เขาไม่ได้ให้ไปนอนเฝ้าเหมือนโรงพยาบาลที่เมืองไทยนะคะ คือเขาจะมีเวลาเยี่ยมเช่นตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มอย่างเงี้ย แล้วญาติก็ต้องกลับ ทุกอย่างเป็นหน้าที่ของพยาบาลทั้งหมด ตั้งแต่อาบน้ำเช็ดตัวเปลี่ยน เสื้อผ้าเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรทั้งหมดนะคะ เป็นหน้าที่ของพยาบาลทั้งหมด ญาติไม่ได้ไปนอนเฝ้า ไม่ได้ไป เช็ด ไม่ได้ไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กัน นะคะ โอเคค่ะ มาถึง พอ ตอนสามีใกล้จะเสียชีวิตนะคะ ก็อยู่ในโรงพยาบาลที่เตรียมตัวตายนี่นะคะ ก็ บางวันก็จะมีเหมือนกับเจ้าหน้าที่จากโบสถ์เนี่ยนะคะ มาเหมือนกับมาปลอบประโลมใจญาติเนี่ยนะคะในการที่คุณจะสูญเสียในครั้งนี้มาคุยมาอะไรกับเรานะคะ ก็โอเค วันนั้นดิฉันกลับไปบ้านแล้วตอนค่ำนะคะ พยาบาลที่โรงพยาบาลก็โทรไปแจ้งว่าสามีเสียชีวิตแล้ว คือเขาเสียชีวิตอยู่คนเดียวนะคะ คือเราไม่ได้เฝ้าอ่ะเราไม่ได้อยู่ด้วยตอนค่ำนะคะ ก็ เสร็จแล้วเราก็ไป คือบ้านเราอยู่ห่างจากโรงพยาบาลเนี่ยไกลพอสมควรนะคะนั่งรถไฟประมาณชั่วโมงเศษๆ แล้วเราก็นั่งรถไฟไป เสร็จแล้วนะคะ พอเข้าไปก็เป็นห้องคนไข้นึกภาพให้ออกนะคะว่าเหมือนกับห้องพิเศษที่โรงพยาบาลบ้านเราทั่วไปนะคะ เขาอยู่ในห้องคนเดียว ร่างของเขายังอยู่ที่เตียงอยู่ค่ะ ทางโรงพยาบาลก็จัดเหมือนเก้าอี้เหมือนอาร์มแชร์นี่นะคะ อยู่ไว้ข้างๆเตียงให้เราไปนั่งข้างๆ เหมือนกับว่าให้เราไปสั่งลาศพนะคะ นั่นแหละคือครั้งสุดท้าย ที่เราไปเจอ สามี แล้วก็สั่งลากันเราก็บอกว่าโอเคคุณไม่ต้องห่วงนะให้คุณไปสู่สุคติไปอยู่ดีสบายฉันดูแลตัวเองได้ไม่ต้องห่วงฉันนะคะจากนั้นเราก็กลับบ้าน นะคะ ทั้งคืนนะคะหลังจากที่เรากลับมาจากโรงพยาบาลหลังจากสั่งลาศพกันแล้วนะคะ ก็นอนไม่หลับทั้งคืนเปิดไฟทิ้งไว้ในห้องตลอดทั้งคืนนะคะ เรื่องงานศพจะทำยังไง เราตัวคนเดียวสามีก็ไม่มีญาติพี่น้องนะคะแต่เขาก็มีลูกนะคะแต่ว่าลูกก็คือ รู้ว่าพ่อตายแล้วก็แล้วนอกนั้นเป็นหน้าที่ของเราทั้งหมดที่จะจัดการ นะคะ เผอิญว่าเราโชคดีเรามีลูกสาวลูกเขยที่อยู่ประเทศเยอรมนี แต่ว่าอยู่กันคนละเมืองนะคะตื่นเช้ามาลูกสาวกับลูกเขยมานะคะพอลูกสาวกับลูกเขยมาก็ คุยกันเรื่องจะจัดการยังไงอะไรยังไงนะคะ ที่ประเทศเยอรมนีเนี่ย เขาจะมีบริษัทที่รับจัดการศพนะคะ ไม่เหมือนบ้านเรานะคะถ้าเมืองไทยก็คือเราจัดการเองเอาไปเผาเองเอาไปลอยอังคารเองอะไรทั้งหมดนะคะแต่ที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยจะมีบริษัท เราจะต้องให้บริษัททำนะคะเราทำเองไม่ได้ นะคะในเคสของคุณสามีดิฉันก็เลือกใช้จัดงานศพแบบนี้นะคะลูกเขยก็โทรนะคะโทร หาบริษัทต่างๆตาม option เหล่านี้เหล่านี้เหล่านี้ราคาเท่าไหร่ คือคุณสามีสั่งไว้ก่อนเขาเสียชีวิตแล้วนะคะบอกว่า ให้เผา แล้วก็ให้เลือกที่ มี option น้อยที่สุดราคาถูกที่สุด นะคะไม่ต้องไปเลือกอันที่ฝังแล้วต้องจ่ายเงินต้องอะไรทุกอย่างนะคะจ้างคนมาดูแลทุกปีทุกเดือนด้วยอะไรประมาณเนี้ยคือเราไม่เอาตรงนั้นเพราะว่าสามีสั่งไว้ว่าให้เผาเขา แล้วถ้า ทางบริษัทที่เผาเนี่ยเขาให้เถ้าถ่าน ก็ให้ เอาเถ้าถ่าน หรืออังคารของเขาเนี่ยไปลอยที่แม่น้ำโขงที่หนองคายเพราะว่าเขาชอบที่นั่นนะคะแต่เผอิญว่าที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยเขาไม่ ให้อะไรเลยนะคะ ไม่ให้อะไรเลยไม่ให้เถ้าถ่านไม่ให้อะไรเรามานะคะโอเคมาถึงเรื่องว่าพอเราได้บริษัทรับจัดงานศพแล้วนะคะเราก็นัดวันเวลาไปคุยกับบริษัทนะคะว่าเราต้องการ option แบบไหนบ้างเราก็แจ้งเขาไปว่าเราต้องการเผาแล้วให้เอาเถ้าถ่านไปโปรยที่ในป่าแบบไม่ปรากฏชื่อหรือที่นี่เขาเรียกว่าเหมือนกับ ไร้ญาติหรือไม่มีชื่ออะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ตกลงจ่ายเงินไป หลังจากนั้นนะคะ ทางบริษัทเขาก็จะแจ้งเราเป็นระยะระยะว่า เขาทำอะไรบ้างแล้วเช่นหลังจากที่ทำสัญญากับเขาจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะแจ้งเรามาว่าอ๋อวันนี้ไปรับศพมาจากโรงพยาบาลแล้วนะเอาเก็บไว้ที่ห้องเย็นของบริษัทนะวันนี้เราจะทำการเผานะวันนี้เราจะ เอาเถ้าถ่านไปทำอันนี้อันนี้นะคือเขาจะแจ้งเราเป็นระยะระยะนะคะแล้วก็ส่วนใบมรณบัตร บริษัทก็ไปแจ้งไปทำให้หมด นะคะคือเราไม่ได้ทำอะไรเลย คือพอตายแล้วนะคะ ครั้งสุดท้ายที่เราไปเจอศพก็คือวันที่พอเขาเสียปุ๊บเราไปสั่งลาที่โรงพยาบาลแล้วก็จบนะคะ เราไม่ไปเจอกันอีกเลยในตรงนั้น เป็นหน้าที่ของบริษัททั้งหมดนะคะก็ ลืมบอกไปอีกอันนึงนะคะคือเสื้อผ้าของใช้ต้องการไหมที่นี่ ไม่ค่ะ ไม่เหมือนที่บ้านเราไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะคะที่ว่าต้องเอาอุปกรณ์ของใช้เสื้อผ้าไปบังสุกุลให้เพื่อให้ผู้ตายได้รับไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ที่นี่ไม่เอา เพราะว่าเขาบอกว่าพอเผาเนี่ยถ้ามีเสื้อผ้ามีรองเท้ามีอะไรอยู่มันจะสร้างมลพิษ ให้กับประเทศเขา นี่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น นะคะเสื้อผ้าไม่ได้ไปบังสุกุลไม่ได้ไปทำอะไร นะคะ หลังจากนั้น เขาแจ้งมาเป็นระยะระยะนะคะจนสุดท้ายวันที่เขาเผาพอเขาเผาเสร็จเขาถามความจำนงเรามาอีกว่า คุณต้องการให้เอาเถ้าถ่านเนี่ยไปโปรยในป่าแบบไม่ปรากฏชื่อไหมหรือ ถ้าคุณอยากให้เราเอาไปลอยที่ทะเล เราก็จะจัดการให้แต่คุณจ่ายเพิ่มอีก 1,000 ยูโร นะคะโอเคเราก็เลยนึกว่าโอเคสามีชอบน้ำชอบทะเลเราก็เลยบอกเขาว่าโอเค ให้เอาไปลอยทะเล นะคะเขาก็ไปลอยทะเลทางภาคเหนือของเยอรมนี แล้วเขาก็ส่งพิกัดมาให้นะคะว่าเขาเอาไปลอยที่ไหน จุดไหนละติจูดลองติจูดที่เท่าไหร่นะคะมีรายละเอียดทั้งหมด นะคะแต่เราไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าถ้าเราไปด้วยเนี่ย ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายอีก 1,500 ยูโรนะคะเราก็เลยไม่ไป ก็จ่ายไปแค่ 1,000 ยูโรให้ทางบริษัทเอาอังคารหรือเอาเถ้าถ่านไปลอย นะคะ นี่คือการจัดการศพ จากประสบการณ์ตัวดิฉันเองที่ทำศพของคุณสามี นะคะ ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ อยากรักแม่ไม้ ติดตามกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ